ท่านผู้ชมครับผมให้ดูอะไรบางอย่างเอาไหมครับเพื่อนๆก็นะครับไม่รู้ใครเนี่ยทักมาหาผมในแฟนเพจเนี่ยนะก็นี่ทักมาอันนี้ก็คือช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนๆนี่
เอาเปล่าสัตว์เอาเปล่าสัตว์เอาเปล่า
โอ้ยเคไอสัตว์นี่มันนักเลงนี่หว่า
เอางงงงงง
ก็งงเลยครับน้องส่งอะไรมาให้ผมเนี่ย
แทกหน้ามึงได้สัตว์
อะไรวะเด็กโจกนี้มันมีแต่นักเลงว่ะโอ้ยกูนี่กลัวชิบหายเลย
MiNiTiger
โอ้ยเหี้ยเสียงหัวเราะ อย่าให้ผมรู้นะครับว่าบ้านน้องคนนี้อยู่แถวไหนเนี่ยไม่งั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลี้ยงชาเย็นแก้วหนึ่งเลยนะนี่อย่าให้กูรู้ได้สัตว์ว่ามึงอยู่ไหนเนี่ย
กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะกดหรือยัง ยังไม่กดอีกเดี๋ยวฟ้องลุงตู่เลยนะ
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็วัยรุ่นเมโสโปเตเมียทุกคนกันด้วยครับผมนะ ก็เดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะไปเกรียนมีดประชาชนนะเฮ้ยวันนี้เราจะแต่งตัวเป็นตัวอ้วนตุ๊บป่องนะ นี่เรามีระเบิดเกียร์นะนี่ระเบิดถังเบียร์นะเอ้ยไม่ใช่ระเบิดถังเบียร์ระเบิดเก๊สนะเพื่อนๆโอ้ย เดี๋ยวเราดูว่าเราแต่งตัวอ้วนๆเนี่ยจะมีใครมาหาเรื่องกับเราบ้างนะแต่ จริงๆเราแล้วเรามีของเกรียนอยู่ในตัวนะ <laughs> จุกรู โอ้โหมีเสียงด้วย นู่นไงมันวางแล้วเพื่อนๆโอ้โหมันวางแล้วเนี่ยพี่น้อง
Bomb has been planted.
มันมีระเบิดเกียร์ด้วยว่ะ มันมีระเบิดเกียร์ด้วยว่ะ มาดิมาดิมาดิ มาดิเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
Bomb defused.
นี่มันแก๊งอ้วนตุ๊บป่องนี่ว่ะ
Mission success. All right, let's move out.
โคตร โอ้โหไอ้ถังแก๊สนี่มันโคตรหนักเลยนะเพื่อนๆนี่มันเดินช้าลงนะ อันเน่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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาชิบหายแล้วหลุดมือแล้วระเบิดหลุดมือเนี่ยชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนจะตายแล้วเพื่อนกูตายเนี่ย ระเบิดเมื่อกี้ระเบิดหลุดมือเนี่ย
Bomb has been planted.
โอ้โหเมาไม่ดีเลยเมื่อกี้เนี่ย เอาดิเอาดิเข้าดิเข้าดิ กูเนี่ย โอ้ยเคโอ้โหมันมีสีไขว้ว่ะ
Bomb defused.
เอาดิอ้วนไอ้อ้วนฆ่ามันไอ้อ้วนไอ้อ้วนฆ่ามันM7
Double kill.
M7
Helmet protection.
นี่เราต้องไปอ้อมหลังมันครับเพื่อนๆสูตรผมมันได้ผลอยู่แล้วเราต้องมาอ้อมหลังมันเนี่ย
Bomb has been planted.
เงามึงคุยเลยฮะมึงคุยเลยไอ้สัตว์เนาะ มึงคุยเลยอะ GM ครับ GM ช่วยเพิ่มระเบิด3ลูกได้ไหมเนี่ยที่มันมี3คนเนี่ยผมจะปายัดใส่ละทีละตัวเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
Bomb has been planted.
มันมีของเกรียนไว้มีของเกรียนไว้ เอ้ยแต่เป็นระเบิดมันชอบหลุดมือวะ ท่านผู้ชมครับมันหัวร้อนแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเจอกูดีกว่ามาเจอกูหน่อยนะกูทนไม่ไหวแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมครับมัน
Bomb defused.
หัวร้อนเนี่ย
Blue team win.
มันบอกว่ามันไม่ไหวแล้วเนี่ย เฮ้ยมึงเจอกูยศดอกละมึงยศดอกละมึง กูตบไปเลยจะขีดเลย มันน่าจะมาทางนี้นะผมได้ยินเสียง มาแล้ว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 มึงมาเลย หูพระเจ้าอันน้องๆ เอ้าเหี้ยมีลูกโป่งด้วยวะ วันนี้มาแจกลูกโป่งว่ะ มาเหี้ยมาดิเหี้ย มาดิมาดิมาดิ หันตูดอย่างงี้มันเสร็จกูนะบอกเลยเนี่ยชอบแทงข้างหลังนะบอกไว้ก่อน เย็ดเย็ดเดี๋ยวเราเอาหอสาดใส่แม่งเลย มันไม่รู้อ่ะมันไม่รู้อ่ะมันไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมันไม่รู้อ่ะชิบหายมันไม่รู้อ่ะ มันไม่รู้อ่ะเพื่อนๆมันไม่รู้อ่ะ
Bomb has been planted.
มันไม่รู้ว่ะโอ้ย
Bomb defused.
ทีละทีละ มันน่าจะขึ้นฮอนะ ใช่ไอสัตว์ไม่ได้มาเกลียนมีดประชาชนแล้วมาเกลียน RPG ประชาชนหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมเพื่อนๆ ผมก็ว่างั้นแหละ อยู่ฮอหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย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  คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์แพ้ตัวอ้วนเหรอมึงฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวนะ อู้ เจอของจริง เราจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นที่สูงเราจะได้เปรียบจุกรู คุยอะไรมึงเดินอย่างนี้ก็เสร็จพี่เลยครับน้องๆ อันแน่อันแน่เดี๋ยวเราแก้ตัวนี้ดีกว่าอุ้ยเหี้ยมี RPG อ่ะ เฮ้ยมีโอกาสเปิดก่อนแท้ๆไม่เปิดเนี่ยอู้อู้อู้ยตาไว้อ่ะ
All right.
มันอยู่นี่มันอยู่นี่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  โอ้โหไอ้เก้นี่มันแก๊งถังเบียร์นี่หว่าเพื่อนๆ
Bomb has been planted.
Hello, motherfucker.
เต็มด้านหน้าไอ้สัตว์ไอ้นี่แม่งไอ้มึงดูดิเดินคนเลยด้วยนะไอ้มึงไปโก้ดิมึงรอบมึงอะ โอ้มันวางนู้นอ่ะมันวางตรงนู้นอ่ะเพื่อนๆมันวางตรงนี้อ่ะ
Bomb has been planted.
เดี๋ยวเราต้องขึ้นที่สูงนะมัน คุยอะไรเหี้ยโอ้ย สักทีสักทีสักทีโอ้โหมันหนีอ่ะ ยศดาภาษาอะไรวะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ตัวเองอ้าวอาจจะกูโคตรกากเลยเหรอ เพื่อนๆครับเพื่อนๆมีความคิดยังไงกันบ้างกับระเบิดถังแก๊สเนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆลูกโป่งนะแต่ว่าลูกโป่งผมรู้สึกว่ามันจะแรงกว่านะความรู้สึกนะ แต่จริงๆมันน่าจะแรงกว่านะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะเพื่อนๆ สัตว์บอบอกกันแล้วน้องอยากให้บอบอกอ่ะ นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ว้าว ยังไงตัดยังไง ถึงกับจุดจุดจุดเลยเนี่ยเห็นไหมเขาจุดจุดจุดเลยเนี่ยอยู่หน้าอีได้เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Bomb has been planted.
ตายบอกไว้ก่อนตายบอกไว้ก่อนตาย เออน้องๆมันลูกตุ๊ดจังเลยเนี่ยมันไม่ออกมามันจะกลัวอะไรแค่ถังแก๊สธรรมดาเนี่ย มันจะกลัวมันจะ ยังไงตัดยังไงมึงโอ้มันหนีเพื่อนโอ้ถังอ่อนเย็ดเคมีบอกว่าถังอ่อนได้แบบเพื่อนๆแต่ตอนนี้ผมจะแกล้งมันนะ เอาให้หัวร้อนไปเลยมันอยู่ไหน เดี๋ยวผมจะแกล้งมันไม่ให้มันวางนะ กูรู้ไอ้ตัดลิบิดไก่มันมี3 นัดกูไม่ได้โง่เว้ย เริ่มแล้วเริ่มไป ระเบิดของจริงกันเนี่ย มันแอบ ตอระบาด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  มันยิกกันเนี่ยมันยิกผมเนี่ย ตอระบาดฮะ ตอระบาดตอระบาดตอระบาดแต่ตอระบาด ตอระบาด มันอยู่ตรงนี้เนี่ย อาจจะไม่เอาไม่อยู่ไหนเนี่ย กูไม่ให้วางไอ้สัตว์กูไม่ให้วาง <laughs> กูไม่ให้มึงวางหรอก <laughs> กูไม่ให้มึงวางหรอกเพื่อน เอาหล่นไหนอย่าหล่นหล่นหล่น <laughs> ทรมานทรมานทรมาน เอายี่ไปกูหล่นไอ้เหี้ยกูหล่นไอ้เหี้ยกูหล่นเนี่ย ให้มันวางให้มันวางไปเลยให้มันวางไปเลยผมบอกว่าเวลามันหมดแล้วนะมันเหลือ13 วิเนี่ย
Bomb has been planted.
มันจะหลาดไอ้เหี้ยมันจะหลาดมันจะไล่ฆ่าผมเนี่ย จุกรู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  อยู่ในเอครับอยู่ในเอครับ
Bomb has been planted.
เอาเหี้ยมันหนีเอาเหี้ยมันหนีไอ้เหี้ยโอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรบ้างนะเพื่อนๆก็มาเกรียนถังประชาชนเฉยๆนะเพื่อนๆ ถึงกับหนีกันหมดเลยทีนี้เนาะก็ผมก็ต้องขอกราบลาวัยรุ่นเมโสโปเตเมียเพียงเท่านี้กันก่อนนะผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าผมนะถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยผมนะส่วนนี้ว่าขอลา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 กันไปก่อนนะ บ๊ายบายอาจารย์ครูไปแล้วมินิแคทไปแล้ว
Worry, just believe me, this night will stay with me.